โอ้
เอาผ้ามาเช็ดมือ
ฟิลเตอร์มันสวยจังเลยค่ะจะลุกแล้วเหรอคะ ให้แม่ถอดหรือยัง ให้แม่ถอดไหมหนึ่ง
โอ้
แม่ตะไบเล็บไปแล้วนะ
ไม่ได้สบายตีน
ยิ่งโตยิ่งเหมือนคุณพ่อ
ตีหน้าเลย โอ้ย โอ้ยแม่
นึกว่าลูก ฟิลเตอร์มันปากแดงขอบคุณพี่แองเกิลค่ะแองเจิลแองเจิลไม่ใช่แองเกิล แองเจิล พ่อจะสิงแสนดีแล้วใช่ แสนดีอ่ะ ถอนหายใจเลย ใช่ไหมคะลูก อ่ะคุณแม่ถอดแล้วนะแสนดีแสนดีดูนี่แล้ว แสนดีขา แสนดีขาดูนะ ดูนะ แม่จะถอดแล้วนะ หนึ่งสองสาม เอคุณแม่นี่นะ คุณแม่มาร์กหน้า จำได้ยัง ยิ้มหวานหน่อยแล้ว ยิ้มหวานให้แม่ยังคะ <laughs> ยิ้มหวานให้แม่ยังคะยิ้มหวานหน่อย โอ้ มันยังนอนไม่อิ่มใช่ไหมคะ ยิ้มหวานหน่อย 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 <laughs> แฝดนอนคู่กันใช่ แฝดนอนคู่กัน
จริง
ฟิลเตอร์นี้นี่มันขาวผ่องดีจังเลยแหละนะ
เออ นี่หูหน่อย
ฮะ
นี่หูทำไม
อุ้ย
นี่หูทำไม
อุ้ยอ้าวอ้าว สำลักน้ำลาย ขอบคุณพี่มานิด ขอบคุณ พี่มานิดค่ะ
No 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 ไม่กินมือค่ะ ไม่ค่ะ แม่ยุ่ง
<laughs>
แม่เอาชุดเอาผ้าให้ชิ
เดี๋ยวถือให้หน่อยดิ
เรื่องมันเยอะจริง เรื่องมันเยอะจริงเลยใช่ไหม
เอาผ้าแบบไหน
ผ้าอะไรก็ได้ผ้าที่กินนมอ่ะเอามาเช็ดน้ำลาย
อุ๊ยผ้านี่อะไรเนี่ยน่ารักจังเลยลูก นี่ผ้าน่ารักมากเลย มีไอติมด้วยเห็นไหม
ไม่ทำอะไร
เช็ดปาก
อาบน้ำ
สวัสดีทุกคนค่ะ <laughs>
โอ้ ย เช็ดมือ
เช็ดมือเหรอ
โอ้ย ที่จมูก
แหย่เข้าไปในรูจมูก นะคะโอ้อันนั้นอะไรอันนั้นตาใช่ไหมปาก
ปากว้าว ปาก
อะไรอีกคะ ขอบคุณหัวใจด้วย
โอ้ย
สวัสดีค่ะ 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 วันนี้กินข้าวไหมคะ วันนี้หนูจะกินข้าวไหมคะฮะ กินข้าวกับอะไรดีลูก วันนี้กินข้าวกับอะไรดีคะ กินข้าวกับโจ๊กไหม โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า <laughs> กินข้าวกับอะไรดีคะ กินข้าวกับโจ๊กเหรอ นะ ทำโจ๊กเหรอคะลูกใช่ไหม วันนี้แม่ก็กินโจ๊กนะกินแบบแสนดีเลยแหละนะ
กินสุดจะดีเลย
กินสูตรแสนดีเลยค่ะ คุณแม่ก็กินสูตรแสนดีเลยนะ มันอร่อยมากๆเลย อันนี้ก็ชอบใช่ไหมคะ ว้าย ชอบใช่ไหมคะ ชอบไหมคะ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ จะเอาเหรอจะเอาเหรอว้ายโป๊ะเลยดูดิ <laughs> โป๊ะเลย ลิปสติกมันลอยเลยค่ะลูก ขอบคุณค่ะพี่เจยานิสานะคะส่งดอกกุหลาบให้แสนดีด้วย แสนดีได้อะไรอีกนะได้หัวใจด้วยโอ้โห ขอบคุณพี่ๆค่ะ แสนดี แล้วพี่ๆคุยกับแสนดีหน่อยค่ะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังแสนดีคนสวยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
No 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 no
กินหูแล้ว
No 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 no
เอาพี่เม้นมาหน่อยแล้ว เดี๋ยวแม่อ่านให้
no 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 จะไม่กินมันจริง
แสนดีฟัง น่ารักมากเลยค่ะ
อ้าม
ขอบคุณค่ะ
อ้าม
ไหนไหนดูดิ อุ้ย
อ้ามก่อน
ว้าย
อ้าม อ้า
แม่จับจมูกก็จะอาไหมอา
อ้าเนี่ย อ้า อ้า
น่ารักมากๆขอบคุณค่ะ
อ้า
<laughs> อันไหนแม่ทำให้ไหม แม่ทำให้ไหมจับตรงนี้แล้วยังไงอา เงี้ยเหรอ จับตรงนี้แล้วมันจะอา จักรจีจักรจีจักรจี
อืม อ้าว
ฮะ
ช็อตเครื่องช็อต
ช็อต <laughs> พี่เอิร์ธเลี้ยงตัวเองเหรอคะฮะ
ไหนจับตรงไหนมัน นี่
พี่เอิร์ธเลี้ยงตัวเองเหรอคะ
อ่า มาดิ
ทำไมหัวมันบุบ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 เงี้ย
อ่า
<laughs> ฟิลเตอร์จับไม่ได้
อ่า
ตลกว่ะ แสนดีคนสวย
โอ้ แง่ค่ะ
จะร้องเพลงเพราะแบบแม่ไม่นะโอ้อันนี้ไม่คาดหวังเลย เพราะไม่เพราะเราก็ชื่นใจที่สุดแหละ เอาอีกแล้วนะพ่อนะ พ่อเอาอีกแล้วนะ คุณพ่อเอาอีกแล้วนะคะ <laughs> แสนดีบอก
เสพติดอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยมากเลย
อ่ะดมยาดม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ นอนไปนานหรือยังเนี่ย6 เดือนแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่เสียงดังแสนดีตื่นเลย เดี๋ยวพ่อก็โตใช่แล้ว นี่นะถ้าเกิดแสนดีต้องการความช่วยเหลือแสนดีทำท่านี้นะแสนดีทำท่านี้โอเคไหม
นี่ครับ
โอ้ทำท่าไหน
มา
มือนู้นเหรอ <laughs> ถ้าคุณพ่อฟัดแล้วแสนดีเบื่อแสนดีทำงี้นะโอเคไหมโอเคไหม
ขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือ SOS ดูไม่เบื่อขอบคุณค่ะขอบคุณสติกเกอร์ขอบคุณหัวใจด้วยนะคะ ฟิลเตอร์ก็หาปากแสนดีไม่เจอ โอ้โหทำไมวันนี้จมูกแหลมจังเลยอะค่ะ ฟิลเตอร์มันเพิ่ม <laughs> ต้องพูดเก่งเหมือนปู่แน่ๆเลยอุ้ยขอบคุณพี่ตุ้มนะคะ ขอบคุณพี่ตุ้มให้ใจส้มแสนดีด้วย ใช่ไหมใช่ไหมคะ เหมือนไหม <laughs> ปล่อยให้มีน้องอีกคนเลยโอ้ยใจเย็นค่ะให้แสนดีโตก่อนเนาะน้องแสนดีคนสวยพี่โบค่ะผมเจอพี่โบที่งานวัดกำแพงครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ อะไรคะลูกอุ้ยเรามีปลาด้วยนะ เอาปลาไหมคะ เอาปลาไหมคะ แสนดีน่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจด้วยนะคะขอบคุณใจส้มด้วยนะคะ ปลามันว่ายน้ำยังไงคะ ปลามันว่ายน้ำยังไงคะพ่อ ปลาว่ายน้ำยังไงอ่ะดูสิ น้องแสนดีหน้าเหมือนพ่อมากเลย พี่มีนาขอบคุณค่ะเหมือนพ่อกับปู่
มีตา มอง
<laughs> พ่อเล่นแรง ขอบคุณค่ะหัวใจ
ปลานี่ปลาตัวนี้มันสดมากแต่ดีมันสดมากเลยนี่มันปลาแซลมอน ดูมันดิ้นดิ
จับป้า
ดูมันดิ้นจับปลาหน่อย
จับป้าแล้ว
จับไว้จับไว้
มองแรงมาก
เร็วจับไว้
แสนดีดูดิไม่มองไม่มอง เบื่อหน่ายเบื่อหน่าย ไม่มองเลย
เนี่ย
ไม่มองเลยเหรอ โอ้ไม่อยากมอง ปลาแซลมอน
ปลา ปลานี่มันสดสดมาก ไม่ให้ความร่วมมือเลย
ไม่สนุกเลยเหรอ
แต่ก่อนชอบไม่ใช่เหรอ
<laughs> ก็หนูเพิ่งตื่นนะคะ สวัสดีพี่ๆนะคะ แสนดี น้องแสนดีจะเหมือนแม่กี่โมงนั่นน่ะสิ เหมือนแม่ไหมคะ เหมือนใครคะลูก ฮะ เหมือนใครคะ โอ้อยากจับเหรอ อยากจับเหรอ ชอบจับ จับโทรศัพท์เหรอ ใช่ไหมคะ ไหนคะ ยิ้มหวานไหม ยิ้มหวานให้กล้องหน่อยได้ไหมคะ เอาวะ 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 อะไรมาดิมาดิมาดิ เอามามามาหนึ่งสองสาม มามามา หนึ่งสองมาให้แม่มามัมให้แม่มามัมอ่ะหนึ่งสองเฮ้าเฮ้า อุ้ย เฮ้าอุ้ย ทำหน้าอ่ะอ่ะอ่ะมามา มามามา มามามา มามาอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเข้าปากอ่ะเข้าปาก เดี๋ยวมีคนที่สอง ยังก่อนค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ เหมือนเป๊ะค่ะ เหมือนคุณพ่อคุณปู่ ลูกสาวส่วนใหญ่จะเหมือนคุณพ่อเนาะใช่ไหมคะ อามยำยำยำให้แม่ชิมหน่อยได้ไหมคะลูก แสนดี ให้แม่ชิมหน่อยได้ไหมคะ แสนดี6 เดือนละค่ะ แม่ขอกินปลาด้วยได้ไหมคะ อันนี้มันปลาทับทิมใช่ไหมลูก หืม ฮะฮะฮะอันเน่ โอ้รบกวนเหรอคะ อันนี้มันนุ่มมากเลยนะผ้าเนี่ย ผ้ามันน่ารักด้วยแหละ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไอติมค่ะ ขอบคุณไอติมนะคะ น่ารักมากมายขอบคุณค่ะ มันนุ่มใช่ไหม อันนี้มันนุ่มมากเลย ขอบคุณใจส้มค่ะ ดูน้องทุกคลิปเลย มาดูกันบ่อยๆนะคะ แม่จะพยายามลงให้บ่อยๆนะคะ ง่วง ได้ เขาเพิ่งตื่นค่ะ เขาได้ยินพ่อกับแม่เสียงดัง เขาก็เลยตื่น เขายังนอนไม่เต็มอิ่มหรอก เอาไหม นอนต่อไหมคะ นอนต่อไหม นอนต่อเนาะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวแม่กล่อม พ่อถ่ายได้ไหม โอเค โอเค เข้าใจ นอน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 
ยกเหรอ
ค่ะ ฮะ
เอาด้วยเอาด้วย
<laughs> เช็ดปากเช็ดปากน้ำลาย อ่ะนอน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 ไม่กลัวละไม่กลัวไม่กลัวนอนนอนนอน
อืม อ่า อ่า อ่า
ง่วงค่ะ พ่อกับแม่มาขัดจังหวะการนอน บ่นบ่นบ่น พ่อไม่แกล้ง
ไม่ได้แกล้งแกล้งอะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้แกล้งอะไรเลย
อ่ะนอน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 กับพี่หมูนอนกับพี่หมู ชอบเหรอคะลูกชอบอันนี้เหรอ ชอบอันนี้เหรอลูก มันน่ารักเหรอ ขอบคุณค่ะ อุ้ยตดด้วย หนึ่ง สอง โอเค
ให้พี่สอนดูอยู่
ฮะลุงสอนเหรอ
อืม
ลุงสอนอยู่ไหนอะตอนนี้
สอนอยู่บ้านมั้ง
บ้านไหน บ้านกรุงเทพหรือบ้านสุพรรณ เดี๋ยวเขาก็หลับเอง
อืม
เดี๋ยวเขาก็หลับเอง
อืม
ขอบคุณค่ะ มากล่อมกันกล่อมแสนดีหลับ เอ๊ะ ไม่เอาไม่เอา อ่ะ ง่วงง่วงง่วง
ลุงสอนเขียนมาว่ากทม
ง่วง กทมโอเค จ้ะ ป้าปิดหน้า เราต้องเบาๆแล้วแหละ ไม่เห็นไม่จับไม่จับ แสนดีนอนเองได้ ไม่กวนไม่กวน นอนดีๆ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 โอ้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  โอเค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 โอ้ โอ้ อืม มามา อุ้มก่อนอุ้มก่อน โอเคโอเคโอเค นอนนี้เลยลูก นะ โอเคมามามา โอ้โอ้ โอ้ อืม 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 อ่ะปะปะปะไปเดินกันไปเดินกันค่ะ โอเคโอเคโอเค จ้า โอเคมันง่วงมันง่วง มา
อยากให้อุ้ม ปิดก่อนได้ไหมเนี่ย
บายบายก่อนบายบายก่อนจะพาเข้านอนแล้วนะคะ ขอเดินเที่ยวก่อนนะคะ โอ้โอ้โอ้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะนี่ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะบายบายสวัสดีให้คุณแม่กล่อมนอนค่ะ ไปแล้วนะคะ บายบายนะคะ โอเคบายบาย